สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้เราได้มีโอกาสมา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรานะครับจะมาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมเลวีนิตินะครับบทที่สองและบทที่สามนะครับ พระธรรมเลวีนิตินะครับโมเสสเป็นผู้เขียนนะครับแล้วก็จุดประสงค์ในการเขียนนะครับเพื่อที่จะให้อิสราเอลนะครับ มีชีวิตที่ บริสุทธิ์นะครับและต้องการที่จะให้อิสราเอลนั้นนะครับ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับและเดินกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไรนะครับ เลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสองได้กล่าวว่า เจ้าทั้งหลายจงบริสุทธิ์เพราะว่าเราบริสุทธิ์พี่น้องครับเพราะฉะนั้น อิสราเอลจะต้องรู้จักพระเจ้าที่บริสุทธิ์ และเขาจะดำเนินชีวิตมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า ได้อย่างไร นะครับในสมัยนั้นยุคนั้นผ่านทางเครื่องเผาบูชา และปัจจุบันนี้นะครับเครื่องเผาบูชานั้น คือชีวิตของเราเอง นะครับเมื่อก่อนนั้นใช้สัตว์นะครับปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์ไถ่บาปเราบนไม้กางเขนแล้วเรากลับคืนดีกับพระเจ้าแล้วเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วนะครับเราเป็นประชากรของพระเจ้าแล้ว สิ่งที่เราถวายเครื่องบูชาก็คือชีวิตของเราจิตใจของเราการประพฤติของเราการกระทำของเราพี่น้องครับโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองถวายชีวิต ที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า และการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากสังคมในโลกนี้นั่นคือเครื่องบูชาที่เป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและพอพระทัยนะครับ พี่น้องครับให้เรามาดูเลวีนิตินะครับบทที่หนึ่งจะพูดถึงเครื่องเผาบูชานะครับเครื่องเผาบูชาก็จะเป็นสัตว์ ใหญ่ไปจนถึงสัตว์เล็กนะครับก็คือสัตว์ใหญ่คือวัวนะครับแกะแพะนะครับแล้วก็ไปจนถึงนกนะครับ และเครื่องเผาบูชาทุกอย่างนั้นจะต้องบริสุทธิ์นะครับไม่มีตำหนินะครับก็คือต้องเตรียมมาจากที่บ้าน และต้องเตรียมอย่างดีนะครับ นี่คือการสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าการจะถวายอะไรกับพระเจ้าต้องถวายในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่มีตำหนินะครับแล้วก็ วิธีการถวายก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือต้องสำนึกผิดบาปเอามือวางบนหัวสัตว์นั้นและก็ฆ่าสัตว์นั้นด้วยมือของเขาเองเพื่อเขาจะได้เห็นภาพของสิ่งที่มีชีวิตที่เสียชีวิตที่เจ็บปวดนั้นเป็นอย่างไรเพื่อจะได้เข้าใจภาพของพระเยซูคริสต์ผู้ตายบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานอย่างไรนะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับว่า บทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดนะครับเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระเจ้านะครับเมื่อถวายเครื่องบูชากับพระเจ้าแล้วถ้าเครื่องบูชาใดนะครับผ่านและเป็นเครื่องบูชาที่สำนึกผิดบาปเป็นเครื่องบูชาที่ ได้ผ่านมาตรฐานไม่มีตำหนิและผ่านกระบวนการทุกอย่างแล้วนะครับจบสิ้นตรงที่ถวายเป็นเครื่องหอมนะครับเป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าพอพระทัยแสดงว่าพระเจ้าทรงยอมรับนะครับ ต่อมาครับในบทที่สองนะครับจะเป็นเครื่องถวายนะครับธัญบูชานะครับบอกว่า บทที่สองข้อหนึ่งบอกว่าเมื่อผู้ใดนำธัญบูชามาเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า ก็ให้ผู้นั้นนำยอดแป้งมาถวายให้เขาเทน้ำมันลงที่แป้งและใส่กำยานด้วย แล้วนำมาให้บุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตผู้ถวายบูชาและหยิบยอดแป้งคลุกน้ำมัน กำมือหนึ่งกับกำยานทั้งหมดออกและ ปุโรหิตจะเผาเครื่องบูชาส่วนนี้เป็นส่วนอนุสรณ์บนแท่นคือบนแท่นบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระเจ้าส่วนแท่นส่วนธัญบูชาที่เหลืออยู่นั้นจะเป็นของอาโรนและบุตรของเขา อ่าเป็นส่วนที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งจากเครื่องบูชาด้วยไฟและ ถวายแด่พระเจ้า เมื่อท่านนำธัญบูชามา เป็นขนมอบในเตาอบมาถวายเป็นเครื่องบูชาให้เป็นขนมปังไร้เชื้อทำด้วยยอดแป้งเคล้าน้ำมันหรือขนมแผ่นไร้เชื้อทาน้ำมันและถ้าท่านทำธัญบูชาเป็นขนมปังปิ้งเหล็ก ก็ให้เป็นขนมปังทำด้วยยอดแป้งไร้เชื้อเคล้าน้ำมันท่านจงหักขนมปังเป็นชิ้นๆเทน้ำมันราด เป็นธัญบูชาถ้าเครื่องบูชาของท่านเป็นธัญบูชา ทอด ด้วยกระทะให้ทำด้วยยอดแป้งเคล้าน้ำมันท่านจงนำธัญบูชาซึ่งทำด้วยสิ่งเหล่านี้มาถวายแด่พระเจ้าเมื่อนำให้ปุโรหิตแล้วปุโรหิตจะนำมาถึงแท่นบูชา นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับความหมายนะครับธัญบูชาคือพืชนะครับพืช น้ำมันนะครับและ อ่าเขาเรียกว่า ทำมาเป็นแป้ง นะครับเครื่องธัญบูชานี้เล็งถึงอะไรครับ แป้งนะครับที่เป็นขนมปังไร้เชื้อนะครับหมายถึง ภาพร่างกายของพระเยซูคริสต์นะครับที่ไม่มีบาป พี่น้องครับ สัตว์นะครับเป็นภาพพระโลหิตของพระเยซูเลือดของพระเยซูชีวิตของพระเยซูนะครับแต่เครื่องธัญบูชาหรือพวก ผักก็ดีผลไม้แป้งนะครับธัญพืชต่างๆเหล่านี้นะครับที่ทำมาเป็นขนมปังไร้เชื้อนะครับ ที่คลุกเคล้ากับน้ำมันนะครับ เป็นสิ่งที่ถวายแด่พระเจ้านะครับเป็นภาพ ร่างกายขององค์พระเยซูคริสต์นะครับจำได้ไหมครับในพิธีศีลมหาสนิทนะครับปัสกานั้นเขาจะ อ่าเขาเรียกว่ากินแกะใช่ไหมครับฆ่าแกะ แล้วก็มีขนมปังนะครับไร้เชื้อนะครับ แล้วก็ในคืนวันนั้นนะครับพระเยซูนะครับทรง เปลี่ยนจากพิธีปัสกานะครับให้กลายมาเป็นพิธีศีลมหาสนิทนะครับก็คือ ขนมปังเป็นภาพของร่างกายของพระเยซูที่บริสุทธิ์ที่จะต้อง ตายบนไม้กางเขน ทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนเพื่อบาปของมนุษย์ ส่วน น้ำองุ่นนะครับเล็งถึงเลือดหรือพระโลหิตของพระเยซูนะครับที่จะชำระบาปเราไถ่บาปเราบนไม้กางเขนพี่น้องครับ พระองค์ถวายชีวิตของพระองค์ทั้งกายใจจิตวิญญาณนะครับ ถวายกับ พระเจ้านะครับเป็นเครื่องบูชานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพของพระเยซูนะครับที่ เราเห็นนะครับว่าแม้ว่าเครื่องธัญบูชานะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับและก็ได้เล็งถึงภาพขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยพี่น้องครับ แล้วก็บทที่สามนะครับพี่น้องสามารถไปอ่านบทที่สองรายละเอียดเอาเองนะครับบทที่สามครับเรามาดูครับ สันติบูชานะครับหรือพูดง่ายๆสันติบูชาคือเครื่องบูชานะครับแห่งการคืนดี นะครับเครื่องบูชาแห่งสัมพันธภาพนะครับเครื่องบูชาแห่งการให้อภัยนะครับเครื่องบูชาแห่งการ อ่าเขาเรียกว่า อ่าคืนดี นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไปได้ครับที่ชีวิตของเรานะครับอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะทำผิดทำบาปนะครับระหว่างเรากับพระเจ้าระหว่างเรากับพี่น้องนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ พระเจ้าต้องการให้เราสำนึกผิดในบาปและกลับใจคืนดีอันนี้สำคัญครับ ปัจจุบันนี้คริสเตียนนะครับพระเจ้าไม่ฟังคำอธิษฐานก็เพราะอะไรครับไม่ คืนดีกันไม่ยกโทษให้กันไม่อภัยบาปกันคำอธิษฐานของท่านไม่มีประโยชน์คำเทศนาของท่านไม่มีประโยชน์คำสอนของท่านไม่มีประโยชน์เลยพี่น้องครับวันนี้เราจำเป็นจะต้อง เริ่มต้นอย่างถูกต้อง เครื่องบูชาสันติบูชานี้เป็นเครื่องบูชาที่สำคัญนะครับเพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราไม่คืนดีกันนะครับ และเครื่องบูชานั้นพระเจ้าไม่รับนะครับ พระเยซูคริสต์ได้สอนนะครับว่ามีสองคนไปถวายเครื่องบูชา และยังมีเหตุขัดเคืองกันอยู่ยังทะเลาะกันอยู่ยังโกรธกันอยู่ยังเกลียดกันอยู่ยังแค้นกันอยู่ พระเยซูคริสต์บอกว่าจงวางเครื่องบูชานั้นไว้และกลับไปขอโทษกันกลับไปคืนดีกันกลับไปจับมือกันกลับไปอ่าเขาเรียกว่า ขอขอโทษกัน คุยกันให้รู้เรื่อง สำนึกผิด สารภาพผิดต่อกันนะครับเมื่อจับมือกันแล้ว ไม่มีอะไรคาใจกันแล้วอภัยกันแล้วยิ้มให้กันแล้ว มาถวายเครื่องบูชาได้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีพี่น้องคริสเตียนเป็นผู้รับใช้ก็ดีเป็นศิษยาภิบาลก็ดีนะครับ ตายไม่เผาผีกันโกรธเกลียดกันนะครับ ไม่เดินผ่านหน้าบ้านกัน นะครับไม่คุยกันบล็อก เฟซบุ๊ก กันอะไรต่างๆนานาพี่น้องครับ และ พี่น้องครับยังเกลียดชังกันอยู่ยังโกรธกันอยู่ และพระเจ้าจะ รับเครื่องบูชาเราเราได้หรือ และพันธกิจของเราแล้วมันจะเป็นพันธกิจของพระเจ้าได้หรือ พี่น้องครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และจะต้องใส่ใจนะครับซึ่งหลายคนมองข้ามนะครับคำอธิษฐานของเราพระเจ้าไม่ฟัง เครื่องบูชาของเราพระเจ้าไม่รับคำเทศนาคำสอนของเราพระเจ้าบอกแต่แค่ลมปากพี่น้องครับให้เรามาดูครับบทที่สามนะครับเครื่องสันติบูชาบอกว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดถวายเครื่องเป็นเครื่องสันติบูชา ถ้าเขาถวายโค หรือ โคผู้หรือโคตัวเมียจากฝูงให้เขานำสัตว์ตัวที่ไม่มีตำหนิเลยมาถวายแด่พระเจ้าให้เขาวางมือบนหัวสัตว์ที่จะถวายจงฆ่าเสียที่ประตูเต็นท์นัดพบบุตรของอาโรนเป็นปุโรหิตจะเอาเลือดประพรมที่แท่นบูชา จากเครื่องบูชาเป็นเครื่องสันติบูชาเป็นเครื่องบูชาถวายด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าผู้ถวายจะนำไขมันที่ติดกับเครื่องในและไขมันที่ ในเครื่องในทั้งหมดและไตทั้งสอง ลูกไขมันที่ติดอยู่ตรงบั้นเอวนั้นและให้เอาผังผืดที่ติดอยู่ เหนือตับนั้นออกเสียพร้อมกับไตบุตรอาโรนจะเผาเสียบนแท่น บูชาเครื่องเผาบูชาซึ่งอยู่บนฟืน บนไฟ เป็นเครื่องเผาบูชาเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับเครื่องสันติบูชาไม่ว่าจะเป็นโคไม่ว่าจะเป็น แพะแกะนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเครื่องสันติบูชานั้นจะต้องเป็นสัตว์ใหญ่ นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่เป็นสัตว์เล็กนะครับเพราะฉะนั้น ที่นี่จะไม่มีนกนะครับแต่จะต้องเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าพี่น้องครับการคืนดีกันการอภัยให้กันนะครับ เขาเรียกว่า สิ่งที่เราถวายเจ้าพระเจ้าต้องมีค่าต้องมีเกียรติต้องบริสุทธิ์และต้องมีความจริงใจ ต้องมีการขอโทษกันต้องมีการคืนดีกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น การคืนดีแรกที่เราจะต้องทำก็คือคืนดีกับพระเจ้านะครับเราไม่รู้นะครับว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าเราทำบาปอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นแต่พระเจ้ารู้นะครับเราจำเป็นต้องคืนดีกับพระเจ้าก่อน อันดับแรกนะครับเมื่อเราคืนดีกับพระเจ้าแล้วมันง่ายครับที่เราจะคืนดีกับมนุษย์ นะครับหลายคนนะครับ ปากบอกคืนดีกับพระเจ้าแต่ไม่ได้คืนดีกับมนุษย์ไม่คืนไม่ไม่เคยคืนดีเพื่อนไม่เคยคืนดีกับพี่น้องไม่เคยขอโทษพี่น้องไม่เคยสำนึกผิดและโยนแต่ความผิดให้คนอื่นพี่น้องครับ และอย่างนี้ จะเป็นการคืนดีได้อย่างไรแสดงว่า ท่านคืนดีแบบจอมปลอมนะครับหน้าซื่อใจคดพี่น้องครับวันนี้เราต้องคืนดีกับพระเจ้าจริงๆต้องสำนึกผิดจริงๆนะครับแล้วก็การสำนึกผิดนั้นนะครับไม่ใช่จำใจสำนึกผิดครับ ต้อง repent นะครับไม่ใช่ remorse นะครับ remorse คือจำใจรับผิดจนมุมจนต่อหลักฐานหนีไม่รอดก็เลยต้องยอมรับผิด แต่ repent ไม่ใช่อย่างนั้นครับสำนึกผิดด้วยใจไม่ต้องมีใครมาบีบไม่ต้องมีใครเอาหลักฐานมาหว่านล้อมนะครับเราทำผิดเราสำนึกผิดเอง นะครับเสียใจต่อบาปจริงๆอันนี้แหละครับเขาเรียกว่า repent นะครับพระเจ้าต้องการสิ่งนี้แต่มารมันจะทำให้เรา remorse คือ ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ไม่จนมุมจริงๆหรือไม่เห็นแก่งานของพระเจ้าหรือไม่เห็นแก่หน้าแขกหรือไม่เห็นแก่หน้าพ่อแม่หรือไม่เห็นแก่หน้าญาติพี่น้องหรือไม่เห็นแก่ ผลประโยชน์ ไม่ยอมรับผิดไม่ยอมขอโทษโอ้อันเนี้ยนะครับปากขอโทษแต่ใจไม่ได้ขอโทษพี่น้องครับ วันนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับก็คือเราจะต้องคืนดีกัน คืนดีกับพระเจ้าก่อนและเราจึงจะคืนดีกับพี่น้องนะครับและ นะครับเราต้องมีใจอยากคืนดีนะครับในการถวายเครื่องบูชานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง อ่าขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้ายังมี หนทางนะครับให้เราคืนดีกับพระองค์นะครับ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้านะครับบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์ก็จะทรงโปรดยก บาปของเราและอภัยบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นพี่น้องครับ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้านะครับ ไม่ใช่เป็น อ่าเขาเรียกว่า ชี้โพรงให้กระรอกนะครับหรือว่าเป็นช่องทางทำให้เราทำบาปเสรีไม่ใช่นะครับ พระเจ้าต้องการให้คนที่ทำผิดสำนึกผิดกลับมาคืนดีกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใหม่ นะครับ พี่น้องครับ สมมุติว่าเราเขียนผิด และ มีลิควิดหรือยางลบใช่ไหมครับ เราลบเพื่ออะไรครับพี่น้องครับ เราลบเพื่อจะเขียนผิดใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับเราลบเพื่อจะเขียนถูก อีกครั้งหนึ่งแก้ตัวใหม่เริ่มต้นใหม่พี่น้องครับฉันใดก็ฉันนั้นครับหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้ามีไว้เพื่อให้เรานะครับที่จะเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ทำผิดอีกไม่ใช่ทำผิดอีกทำผิดซ้ำๆอีกพี่น้องครับ นี่คือความเข้าใจผิดของบางคนนะครับว่าทำผิดก็มาสารภาพได้ทำผิดก็มาสารภาพได้นะครับ ผิดอย่างนี้นะครับเป็นคำผิด ผิดที่อ่อนแอผิดที่ไม่เจตนานะครับ ผิดที่พลาดพลั้งนะครับ แต่ถ้าเราตั้งใจทำผิดนะครับเครื่องบูชานั้นการสารภาพบาปนั้นไม่มีผลอะไรพี่น้องครับวันนี้เราต้องเข้าใจนะครับการคืนดีเป็นสิ่งที่สำคัญการคืนดีเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับและเราต้องคืนดีด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องนะครับและการคืนดีนั้นมันต้องมีผล นะครับชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงด้วย ไม่ใช่บอกปากคืนดีกันแต่ว่ายังไม่มองหน้ากัน นะครับปากคืนดีกันแต่อะไรครับไม่เคย อ่าเขาเรียกว่าขอโทษกันด้วยใจจริงพี่น้องครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญนะครับมารซาตานมันฉลาดมาก มันทำให้คนระหองระแหงกันมันทำให้คนหมางใจกันมันทำให้คนขัดเคืองใจกัน แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ พี่น้องครับในพระธรรมฟิลิปปีนะครับบทที่สี่ ข้อสองข้อสามนะครับ มี ผู้นำสองคนนะครับที่เขาเรียกว่าต่างคนต่างยิงต่างคนต่างใหญ่นะครับชื่อว่านางยูโอเดียกับนางซินติเคนะครับสองคนนี้นะครับทำให้คริสตจักรอึมครึมครับทำให้คริสตจักร หดหู่ใจครับทำให้คริสตจักรเอื่อมระอา ลูกๆของท่านสมาชิกหลายๆคนนะครับก็เอื่อมระอาเอื่อมระอากับผู้ใหญ่สองคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยเขียนจดหมายระบุชื่อเลยบอกว่าขอเตือน นางยูโอเดียกับนางซินติเคที่ไม่ยอมคืนดีกัน จงคืนดีกันซะ พี่น้องคริสตจักรจงอธิษฐานเผื่อสองคนนี้และนำสองคนนี้กลับคืนดีกันด้วยใจจริงไม่อย่างนั้น โบสถ์แตกไม่อย่างนั้นโบสถ์เละ พี่น้องครับในที่สุดความชื่นชมยินดีกลับมานะครับเพราะว่านางยูโอเดียกับนางซินติเค ยอมขอโทษกันคืนดีกันอาเมนนะครับนี่คือเครื่องสันติบูชานะครับที่คริสเตียนจะต้องไม่ละเลยที่คริสเตียนจะต้องทำแม้ปัจจุบันนี้คือการคืนดีกัน นะครับการอภัยให้กันนะครับไม่อย่างนั้นนะครับ การกระทำของเราไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ มาดูครับในบทที่สี่นะครับเครื่องบูชาไถ่บาป นะครับเครื่องบูชาในบทที่สองเครื่องธัญบูชานะครับคือพืช ธัญญาหารธัญพืชต่างๆเล็งถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ บทที่สามเครื่องสันติบูชานะครับเป็นเครื่องบูชาที่นำการคืนดีการให้อภัยกันเริ่มต้นใหม่นะครับพระเจ้าอภัยให้เราแล้วเราต้องอภัยให้คนอื่นด้วยนะครับต่อมาครับเครื่องบูชาไถ่บาปนะครับบทที่สี่ข้อหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดทำผิดสิ่งใดซึ่งพระเจ้าได้ทรงบัญชามิให้เขากระทำ โดยเขาไม่ได้เจตนาทำสิ่งเหล่านั้นประการหนึ่งประการใด ถ้าผู้นั้นได้กระทำผิดเป็นปุโรหิต ได้รับการเจิมไว้แล้ว ย่อมนำกรรมบาปมาสู่ประชาชน ด้วยเหตุบาปที่เขาได้กระทำไปก็ให้เขานำวัวหนุ่มซึ่งไม่มีตำหนิเลยมาถวายแด่พระเจ้าเป็นเครื่องไถ่บูชา ให้เขานำวัวมาที่หน้าเต็นท์บูชามาพบพระเจ้าและให้เอามือวางบนหัววัวตัวนั้นและให้ฆ่ามันเสียต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าและปุโรหิตผู้ได้รับการเจิมแล้วจะนำเลือดวัวนั้นมา ที่เต็นท์นัดพบบ้าง ปุโรหิตจะเอานิ้วจุ่มลงไปในเลือดและจะประพรมหน้าม่านสถานนมัสการเจ็ดครั้งต่อพระพักตร์ของพระเจ้า และปุโรหิตจะเอาเลือดเล็กน้อยเจิมที่เชิงงอนของแท่นเผาเครื่องหอมซึ่งอยู่ในเต็นท์นั้น ที่อยู่ในเต็นท์นัดพบต่อพระพักตร์ของพระเจ้าส่วนเลือดวัวที่เหลืออยู่นั้นเขาจะเทลงที่ฐานแท่นเผาบูชาเครื่องเผาบูชาซึ่งอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบและเขาจะเอาไขมันออกเสียจากวัวตัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนี้ คือไขมันที่หุ้มเครื่องในและไขมันที่ในเครื่องในและไตสองลูกกับไขมันที่ติดอยู่และผังผืดที่อยู่ที่ตับซึ่งจะต้องเอาออกเสียพร้อมกับไตพี่น้องครับ ถ้าเราจะอ่านทั้งหมดนะครับนี่คืออาการถวายเครื่องบูชาก็จะเหมือนเหมือนกัน นะครับพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับก็จะ คล้ายๆกันนะครับแต่เครื่องบูชาไถ่บาปนั้นนะครับเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนะครับของ สามกลุ่มนะครับหนึ่ง อันดับแรกเลยปุโรหิตครับผู้นำทำผิดผู้นำทำผิดจะต้องไถ่บาปนะครับผู้นำทำผิดนั้นจะต้องสำนึกต้องไวต่อบาปนะครับไม่งั้นผู้นำก็จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ไม่ดีแล้วก็นำความชั่วนำความเสียหายนำความเสื่อมเสียนะครับนำบาปใหญ่ นะครับจากบาปเล็กๆกลายเป็นบาปใหญ่นะครับผู้นำต้องสำนึกผิดบาปได้ก่อนอาเมนไหมครับผู้นำต้องทำก่อนผู้นำต้องไวต่อบาปนะครับเพราะฉะนั้นปุโรหิตเหล่านี้นะครับถ้าเขาไม่บริสุทธิ์นะครับเขาจะต้องตายใน การถวายเครื่องบูชา ชุดของปุโรหิต นะครับจะมีทับซวงนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของอิสราเอลสิบสองเผ่าอยู่ตรงนี้ และข้างล่างนะครับ ปลายนะครับเสื้อผ้าของปุโรหิตที่อยู่ข้างล่างใกล้ๆเท้านั้นนะครับจะมีสองสิ่งอยู่ตรงนั้นครับหนึ่งคือเชือกมัดอยู่ที่เท้า สองจะมีกระดิ่งเป็นลูกพลวนนะครับอยู่ปลายเท้า นะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อเขาได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งแสดงว่าปุโรหิต ยังทำงานอยู่ แต่ถ้าเขาไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งนานๆแสดงว่าปุโรหิตคนนี้ทำบาปตายแล้ว และใครจะเข้าไปก็ไม่ได้นะครับต้องดึงออกมาด้วยเชือกยาวๆนั้นนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราเป็นผู้นำนะครับเราต้องสำนึกผิดบาปเราต้องไวต่อบาปปัญหาของคริสตจักรปัญหาของคริสเตียนปัจจุบันนี้ไม่ใช่สมาชิกเลยครับแต่เป็นปัญหาของผู้นำเป็นปัญหาของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นปัญหาของผู้นำองค์กรเป็นปัญหาของศิษยาภิบาลเป็นปัญหาของมัคคนายกเป็นปัญหาของคณะกรรมการคริสตจักรที่ไม่สำนึกผิดบาปทำบาปแล้วทำเนียน จึงเกิดปัญหาใหญ่พี่น้องครับวันนี้ เราจะต้องเห็นแก่งานของพระเจ้าเราจะต้องสำนึกผิดบาปจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ในพระธรรม โฮชยาบอกว่าปุโรหิตเป็นอย่างไงประชาชนก็เป็นอย่างนั้น ในสมัยของโฮชยาศีลธรรมจริยธรรมความจิตวิญญาณของมนุษย์ของอิสราเอลในเวลานั้นนะครับตกต่ำก็เพราะปุโรหิต ผู้นำฝ่ายวิญญาณตกต่ำ มันจึงนำประชาชนตกต่ำด้วยพี่น้องครับวันนี้ผู้นำต้องสูงนะครับ เอเฟซัส ทิตัสนะครับบทที่สองนะครับ ข้อหนึ่งก็ดีนะครับข้อที่เจ็ดก็ดีนะครับบอกว่าผู้นำนั้นจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจสูงในการสอน แล้วไม่ใช่เอาธรรมาสมาด่าคนและไม่ใช่เอาธรรมาสมาตีคนนะครับแต่เอาธรรมาสมาช่วยคนครับให้ความสว่างให้ปัญญาให้ความรัก ให้คำตักเตือนให้คำหนุนใจให้กำลังกับเขาพี่น้องครับวันนี้ปัญหาของคริสตจักรทั่วโลกคริสเตียนทั่วโลกเกิดมาจากผู้นำที่ไม่ได้คุณภาพที่ไม่มีคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของผู้นำอยู่ในหนึ่งทิโมธีบทที่สาม นะครับข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบห้าสามารถไปอ่านดูได้นะครับเพราะฉะนั้น ผู้นำนะครับจะต้องมีคอควายสามตัวนะครับหนึ่งต้องมีคุณสมบัติสองต้องมีคุณลักษณะ เหมาะสมนะครับที่จะเป็นผู้รับใช้นะครับสามจะต้องมีคุณธรรมนะครับสามคุณเนี่ยต้องมีนะครับโอเควันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เครื่องธัญบูชานะครับเครื่องสันติบูชา และเครื่องบูชาไถ่บาป เป็นสิ่งที่เราจะต้องจ่ายนะครับ เราจะต้องรับผิดชอบ เราจะต้องสำนึกผิดบาปนะครับ การที่เราสำนึกผิดบาปได้นั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันเป็นสิ่งที่มีค่าต่อจิตวิญญาณของเรานะครับ เราไม่ใช่ทำผิดทำบาปแล้วเนียนเฉยพี่น้องครับมารซาตานมันจะทำอย่างนี้นะครับทำให้เรารู้สึกผิดแต่ไม่สำนึกผิด ทำให้เราขอโทษ นะครับ แต่ไม่ได้ยกโทษ นะครับวันนี้จงเริ่มต้นใหม่ เราจะต้องคืนดีกันเราจะต้องรักกันนะครับพระเยซูคริสต์ห้ามนักห้ามหนาสั่งนักสั่งหนานะครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ สามสิบห้าบอกว่า ท่านทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกัน เมื่อท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าท่านเป็นสาวกของเราพี่น้องครับ ถ้าเราไม่รักกัน เราจะเป็นสาวกของพระเยซูได้อย่างไรเราจะเป็นลูกของพระเยซูได้อย่างไรอย่าไปอยู่ในเกมของมารอย่าไปตามเกมของมารมารจะทำให้เรากัดกัน แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเจ้าจะทำให้เรากอดกันอาเมนไหมครับเริ่มต้นใหม่ คืนดีกัน รักกันอภัยให้กันถามใจตัวเอง ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธใครอยู่เรากำลังเกลียดใครอยู่ ถ้าเรามีเรื่องราวของคนอื่นไปหาเขาไปขอโทษเขาเราทำส่วนของเรา และเขาจะทำส่วนของเขาพี่น้องครับวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะดำเนินชีวิต มั่วๆไม่ได้ เราจะดำเนินชีวิตเล่นๆไม่ได้ ทุกๆวันชีวิตของเราคือเครื่องบูชา นะครับเพราะฉะนั้นโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองนะครับวิงวอนให้ถวายตัวของท่านเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเครื่องบูชาคือตัวของเราจะต้องไร้ตำหนิไม่ไม่มีตำหนิวันนี้วันอาทิตย์วันนี้เป็นวันที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าใจของเราต้องไม่มีตำหนิ ความคิดของเราต้อง ไม่มีตำหนิและเราต้องมีท่าทีมีแรงจูงใจไปไปนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ ยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่และบัดนี้ก็ถึงแล้วคือผู้ที่นมัสการพระเจ้า นะครับจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าจงแสวง พระเจ้าทรงแสวงหาคนเช่นนี้นมัสการพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงพี่น้องครับวันนี้พระธรรมเลวีนิติสำคัญต่อชีวิตของคริสเตียนมากอย่าเปิดผ่านเราต้องอ่านและรู้ความหมายเข้าใจความหมายและปฏิบัติจริงวันนี้ นะครับเป็นวันที่เราจะต้องคืนดีกับพระเจ้าสองคืนดีกับพี่น้องและรักซึ่งกันและกันและเราจะมีสัมพันธภาพที่ดีกับพระเจ้าเราก็จะมีสัมพันธภาพที่ดีกับพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับถ้าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์ช่วยให้พี่น้องเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณส่ง บทเรียนนี้ไปให้คนอื่นๆเพื่อเขาจะโตไปด้วยกันพี่น้องครับคริสตจักรมีปัญหาก็คือมีแต่เด็กทะเลาะกันกระจองงองแงในคริสตจักรไม่รู้จักโตกินอาหารเองไม่ได้กินอาหารแข็งไม่ได้ หลักคำสอนลึกๆก็เข้าใจไม่ได้พี่น้องครับแล้วเราจะโตได้ยังไงเป็นคริสเตียนไม่อ่านพระคัมภีร์เป็นคริสเตียนไม่อธิษฐานแล้วเราจะโตได้ยังไงเป็นคริสเตียนเป็นพยานยังไม่เป็นเลยแล้วจะโตได้ยังไง นะครับพี่น้องครับวันนี้ ทิ้งขวดนมซะ และ ปรารถนาอยากจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณบอกกับพระเจ้าครับผมอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ครับพระเจ้าครับผมอยากจะรับใช้พระองค์ครับพระเจ้าครับผมอยากจะมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ครับบอกเลย เดี๋ยวพระเจ้าจะจัดใหญ่ในชีวิตของเราเลยพระเจ้าจะจัดหนักในชีวิตของเราเลยอย่าเล่นๆกับพระเจ้าตามเกมของมัน จริงจังกับพระเจ้าจริงใจกับพระเจ้าเมื่อไหร่พระเจ้าจัดหนักทันที วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงตอกย้ำย้ำเตือนใจเราทั้งหลายเครื่องธัญบูชาสันติบูชาเครื่องบูชาไถ่บาป ล้วนเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ วันนี้เราจะต้อง ให้ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระองค์ เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงให้ร่างกายของพระองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเรา ขอให้เราที่จะ กลับคืนดีกันอภัยให้กันรักกันให้เกียรติกันยำเกรงพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรผู้นำที่จะสำนึกผิดบาป และ เขาจะถ่อมใจลงขอให้ผู้นำเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีด้วยเถิดด้วยเถิดโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้านี่คือความเจ็บปวดของข้าพเจ้าที่ข้าพระองค์เห็นผู้นำไม่ได้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณผู้นำเห็นแก่ตัวผู้นำฝ่ายวิญญาณนั้นไม่เป็นตัวอย่างแบบอย่างกับสมาชิก โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงใช้เขาเขาอาจจะตกอยู่ในการล่อลวงของมารขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาขอพระเจ้าทรงเมตตาเขาเปิดหูเปิดตาเขาเปิดใจเขาให้เขาเห็นแก่งานของพระเจ้าเถอะ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่มีฤทธิ์อำนาจอะไรที่จะทำเช่นนั้นแต่ข้าพระองค์ขอวิงวอนในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกัน ขอให้ผู้รับใช้พระเจ้าปฏิรูปตัวเองใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่และทำสิ่งที่ถูกต้องเดี๋ยวนี้ และพระเจ้าจะนำการคืนดีและพระเจ้าจะอวยพระพรคริสตจักรจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสมาชิกจะเกิดผลเติบโตขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรด้วยอธิษฐานขอบคุณพระองค์เช้านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ร่วมนมัสการด้วยกันวันนี้ถ้าพี่น้องนะครับไม่สะดวกก็สามารถกลับมาชมย้อนหลังได้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับถ้าบทเรียนนี้มีประโยชน์ส่งต่อให้คนอื่นได้เลยครับแล้วก็เรามีช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ขอพี่น้องไปกดติดตามเป็นกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ